สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมดีแลก CEO นะครับผมเป็น skin นะครับผมที่แจกมาครบรอบ 5 ปีของเกม ROV นะครับ ซึ่งก็เกิดความสงสัยขึ้นมาในหัวผมว่ามันสวยขนาดไหนก็เชียวก็เลยลองมาเล่นดูนะ นี่ไงวู้ โมเดลค่อนข้างสวยนะเนี่ยถือว่าเป็นการ skin แจกค่อนข้างดีนะว่าแต่อะไรในพุ่มไม้น่ะฉันเห็นนะจ๊ะแหม ว่าฉันไม่เห็นอย่างนั้นเหรอโอ้โหโอ้โหโดนผลักกลับไปทีนึงเหมือนว่ายังไงต่อผลักออกไปเลย มันเยอะนะเพื่อน มันเริ่มเยอะเกินไปแล้วนะ โคตรเยอะทำไงดี ไอเราโอ้โหได้คาป้อม เย็ดโดโคล่ามัด ผลักไปเลยยิง ยิง ยิง ยิงธรรมดาเอาโห เพื่อนลาดฉันถึงจะดูเหมือนไม่ลาดก็เถอะเมื่อกี้นี่ฆ่าไม่ตายด้วยนะอู้ skin นี่ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวเชียวนะเปลี่ยนอารมณ์แทบไม่ทันกันเลยทีเดียว <laughs> skin สวยนะ ถือว่าเป็นการครบรอบ ที่คุ้มค่ากับการรอคอยโว้โว้โอ้ล่างโดนอีกแล้ว โดนมันจะโดนย่ำมาก ย่ำยีสุดๆจุดไม่อยู่ ดีแลกโดน nerf ไปนี่ไม่ค่อยมีใครเล่นเลยนะจริงๆ skill 2นี่ใช้ไม่ได้ไม่ไหวหลบไปหนึ่งทีแกคิดจะทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอโอ้ย ไม่ไง เรื่องเคลียร์คลิปนี่ก็ยัง เก่งเหมือนเดิมนะ นี่โอ้ยจะตาย ยิงอะไรขนาดนั้นนะ ไม่ไงขอยิงคืนหน่อยไหม ขอยิงคืนหน่อยอยู่ไม่เอาไม่อยู่โอ้โหอะไรวะเมื่อกี้แค่ทดสอบ skill นะไม่มีอะไรหรอก สวยเมื่อกี้สวยเมื่อกี้นี่ไม่ยิงว่าวอะไรหรอกนะ จริงๆขอเงินหน่อยเถอะรู้สึกเงินตอนนี้ ไม่ไหวจริงๆว่ะ ไม่ชอบเลยเงินของฉันคนนี้ ตอนนี้น้อยเหลือเกิน โอเค มา เฮ้ยตัน โดน ต้องโดนสักหน่อยสักนิดสักหน่อยบ้างหรอวะขอแค่เศษๆก็เกินพอ นี่แค่นี้ผมก็สตันคุณได้อย่า เกิดการทำร้ายเกิดขึ้น sniper นี่มันยิงแรงจริง ยังไงดีวะ เราคิดว่ามันน่าจะกลับบ้านก่อนนะ อ๋อไม่กลับไม่กลับ โอ้ย นี่ไงเรียบร้อยคามิฮามิฮ่า เต็มหน้าไหมอ่ะ stun ช่วยเพื่อนโอ้โหไม่รอดว่ะโอ้โหซันที่โดนผลักไม่เป็นไรเราดันเข้ากำแพงให้แล้ว โอ้โหเมื่อกี้เอาเรื่องมา นายเข้าลึกเกินไปถอยมา โอ้ช่วยอยู่โอเค เราขอบคุณเราแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ช่วยไว้นี่นายตายไปแล้วนะ โอ้ย เอ้ย อย่าเข้ามาถอยไป CEO ของเหล่าสาวๆยูทูบเบอร์
はあ、終わった。
ไม่ใช่เหรอ เหล่าสตาร์ทั้งหลาย นี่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 เข้ามา โว้ว นี่ขัดจังหวะไว้ก่อนเดี๋ยวมันมา เดี๋ยวมันโดดใส่เดี๋ยวแย่นะโอเคเริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วสิ เหมือนว่ามันจะดักแถวๆพุ่มไม้ตรง 12 นาฬิกา โอ้ยโอ้ยนี่ก็ไล่เองเกินเดี๋ยวก็โดนดักหรอกนั่นไงว่าแล้วไม่ผิดแน่ จะช่วยเพื่อนยังไงดีวะ ดันมันออกไป ยังพอไหวอยู่ยังพอไหวอยู่ยังใช้ได้อยู่นะ หมายถึงเราเนี่ยเอาตัวรอดได้อยู่เพื่อนไม่ออกมานึกว่าออกมาแล้วโอ้แย่ละสิ รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยแฮะ นี่ไงปล่อยไปทีนึง skin ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น skin มันนี่จริงๆ skin มันทำให้แรงขึ้นเปล่าวะ ปกตินี่มันจะน่าจะยิงเบากว่านี้นะ ถูกไหม เอ้ยมาจากไหนมาจากไหนโอ้โหยิงไป 3-4 ลูก บอลเกงกีของเรานี่มันแรงจริง เข้ามาฮัลโหล ในพุ่มไม้น่าจะมีนะ โอเคไม่น่ามีไม่ได้ยินเสียง ดันออกไป โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะไทยอ่ะเอาบอลเกงกีไป ไปละไม่อยู่ละโอเคโอ้ยโอ้ยล่างนี่เป็นเอ้ย เพื่อน ไหวเปล่าไหวเปล่า ไหวเปล่ามาแล้วมาแล้วนี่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  เจอแบบ quick scope เน้นๆคือลือเฮ้ยกดแข็งกดแข็งไม่ให้ไหลครับไม่ให้ไหล อย่ามาทำผมอย่ามาทำผมคนนี้ เฮ้ยแย่แล้วสิฮึบ นี่ไง เข้ามา นึกว่าจะตายซะแล้ว โอ้ โอเค โอ้ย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 โอ้แรงเหลือเกินแรงเหลือเกิน วู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้ เข้ามาเข้ามามาเออ วู้เอ้ยเอ้ย CEO มาแล้ว CEO มาแล้ว อยากโดนสอยว่ะ อยากตายอยากตาย โอเคพูดเล่นโอเคไปละ เดินมางั้นไม่น่ากลัวจริงๆเลยนะเนี่ย ฮึบ เอ้ยเอ้ย ขาไม่ทำไร นี่ไงโดน อะไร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  มายงมายืนอะไรล่ะ ยิงหัวโยก เอาตาย ไล่ยันบ้านอะไรจะแข็งแกร่งขนาดนั้น อุ้ย CEO นี่มันแข็งแกร่งจริง CEO คนนี้นะ CEO VTuber อ๋อฆ่าได้ด้วย ยังดุนี่อย่ายืนคาป้อมเลยนี่ไงแข็งโชว์ โอ้ยอย่าดันเข้าไป <laughs> อย่าดันเข้าไปทำไมล่ะโอ้จบแล้ว จะเป็น CEO สุดเท่ซะหน่อยก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมก็เป็น skin เฉลิมฉลองครบรอบ 5 ปีที่สวยงามกันทีเดียวเชียวนะครับผม ก็ถ้าใครร่วมแชร์กิจกรรมก็น่าจะเข้าใจความรู้สึกดีนะว่า มันน่าภาคภูมิใจขนาดไหนที่ได้ skin สวยขนาดนี้มานะ ถือว่าเป็นการ เฉลิมฉลองที่คุ้มค่าจริงๆนะก็โอเคก็ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับผมถ้าไงก็ลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยไว้เจอกันโอกาสหน้าครับผม บ๊ายบาย